สวัสดีครับแฟนๆช่องลูกหนัง Inside อยู่กับผมเจด Inside เหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้สามช่วงเวลา Inside อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วเหมือนเดิมครับฝากไปด้วยไลน์แอดของเรา ไอ เอฟ เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด ตามเสื้อที่ผมใส่อยู่นี้ครับรับรองไม่ผิดหวังนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์ครับยังมีฟุตบอลให้ตามลุ้นตามเชียร์กันเยอะเหมือนเดิม Inside ช่วงแรกไปที่เวลาสองทุ่มกันก่อนนะครับไปดูฟุตบอลสวีเดนออสเวนคานครับเดเกฟอสอันดับสิบสามจะเปิดบ้านเจอกับวานาโมอันดับสิบสองเดเกฟอสสิบเอ็ดแต้มเกมล่าสุดบุกไปแพ้คามามาหนึ่งต่อสองนะครับแนวรุกนำโดยเดียโก้กัมโปสตัวคอสตาริกานะครับที่เหลือมีคริสตอสคราเวียสกองหน้าเป็นกุสตาฟลินเกรนครับเจอกับวาเนโมสิบสองแต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านกับมาโมหนึ่งต่อสามนะครับมีกุสตาฟเอ็งวาวออสการ์โยฮันสันข้างหน้าเป็นอัลเบียอาเดมี่นะครับหัวหอกชาวอัลเบเนียครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันนี่วานโมดีกว่านะครับในบ้านชนะ สองศูนย์ เกมเยือนก็บุกไปเอาผลเสมอออกมาได้ครับก่อนเกมเขามองเดกฟอสเป็นต่อนะครับเอาง่ายๆเดกฟอสก็ฟอร์มแย่ครับไม่ชนะมาสี่เกมส่วนวานโมเป็นทีมได้เสียไม่เคยเสมอเลยนะครับแต่ผมมองว่าเกมนี้วัดใจวานโมดีกว่าครับเกรดบอลสูสีมีโอกาสสูงจะบุกมามีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับ มาต่อที่ Inside ช่วงที่สองครับไปที่เวลาสี่ทุ่มครึ่งยังเป็นสวีเดนออสเวนคานครับมาโมทีมจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับซิริอุสอันดับสิบเอ็ดมาโมสามสิบเอ็ดแต้มเกมล่าสุดบุกชนะวาเนโมมา สามหนึ่ง นะครับแดนกลางนำโดยซิโอเปย่าตัวเปรูครับแนวรุกมีเซบาสเตียนนาดาซี่กับฮาร่าทามี่นะครับนัดที่แล้วยิงสองประตูครับเจอกับซิริอุสสิบสี่แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะโกเทนบอกมา สองศูนย์ ครับมีดานิเอลสเวนสันอารอนบีนาสันนะครับข้างหน้าเป็นทาริกแบ็กทิลหัวหอกชาวแอฟริกาใต้ครับฤดูกาลที่แล้วเป็นบอลบ้านใครบ้านมันมาโมเปิดบ้านชนะ สามหนึ่ง มานะครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองมาโมเป็นต่อพอสมควรครับมาโมฟอร์มยังคงยอดเยี่ยมนะครับเล่นมาสิบสองนัดชนะไปถึงสิบเกมโดยเฉพาะเกมในบ้านนี่เป็นจุดขายครับผมยังมองว่าประตูแรกมาไวไหลแน่ครับมาโมจะเปิดบ้านชนะขาดถึงสองประตูได้นะครับ มาถึง Inside ช่วงที่สามครับไปที่คู่ดึกหน่อยเวลาตีสองตรงครับฟุตบอลยูโรยูยี่สิบเอ็ดชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับเล่นที่โรมาเนียชาติเจ้าภาพครับสเปนครับแชมป์กลุ่ม B จะเจอกับสวิตเซอร์แลนด์รองแชมป์กลุ่ม D นะครับสเปนเนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งในรอบแบ่งกลุ่มล่าสุดเสมอยูเครนมาสองต่อสองนะครับจริงๆจะว่าไปเกมกับยูเครนก็พักผู้เล่นอย่างเซโกโกเมสจากแมนซิตี้อาเบลลุยส์จากสปอร์ติ้งบรากาครับน่าจะกลับมาเป็นตัวจริงนะครับร่วมกับออยฮันซันเซตแล้วก็รวมถึงโรดี้ครับแนวรุกจากเบติสด้วยครับเจอกับสวิตเซอร์แลนด์รอบแบ่งกลุ่มนี่โอ้โหเข้ามาแบบเหลือเชื่อเหมือนกันครับผลงานชนะหนึ่งแพ้สองนะครับสามแต้มแต่เข้ารอบมาได้โดยเฉพาะเกม ล่าสุดเนี่ยชนะนอร์เวย์ สองหนึ่ง นะครับ ตัวหลักๆก็มีแดนดอยครับ ตัวจากบาเซลยิงไปแล้ว สอง ประตูมีดาเรียนมาเลสจากบาเซลอีกคน แล้วก็ข้างหน้าเป็นฟาเบียนรีเดอร์นะครับ ตัวรุกจากยังบอยครับ เป็นตัวทีเด็ด ผลล่าสุดที่เจอกันต้องย้อนไป สองพันสิบเอ็ด สิบสอง ในรอบคัดเลือกนะครับ ปรากฏว่าสเปนเคยเปิดบ้านถล่ม สามศูนย์ มา ก่อนที่ล่าสุดอุ่นเครื่องมีนาคมปีนี้สเปนเบียดชนะ สามสอง นะครับ ก่อนเกมเขามองสเปนเป็นต่อแน่ครับ เอาง่ายๆพี่เจนมองว่าไม่ต้องคิดเยอะเลยครับ สเปนชุดนี้วิธีการเล่นแนวทางรูปแบบเหนือกว่าสวิตเยอะมากนะครับ ดูแล้วประตูแรกมาไวไหลแน่ครับ สเปนการันตีชนะแน่ไปลุ้นเม็ดสอง เชียร์สเปน ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับ และเหมือนเดิมครับ สนุกมันเร้าใจแบบติดขอบสนามไปกับ ไลน์ at ไอ เอฟ เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด ก็ฝากไปด้วยนะครับ เราเป็นกลุ่ม ไลน์ แบบ วี ไอ พี รับรองไม่ผิดหวังครับ ขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับ สวัสดีครับ